นี่พวกแกทำอะไรกัน เสียงดังไปถึงข้างบนเลย
อ้าวพี่ครีม คือว่าฉันกับพี่เขยกำลังออกกำลังกายกันอยู่ค่ะ
ใช่จ้ะพอดีน้องเราอยากได้หุ่นแบบนี้ พี่เลยมาช่วยน้องจับเวลาให้
อืม เบาเสียงหน่อยละกัน เดี๋ยวคุณได้ยินเข้าอ่ะ จะหาว่าทำเรื่องอย่างว่าซะอีก
ได้จ้าที่รัก
เออคุณ เดี๋ยวฉันออกไปทำธุระข้างนอกนะ กันนี่ ถ้าพี่เขยแกรังแกแกก็บอกฉันได้เลยนะ
รู้แล้วค่ะพี่ครีม
วางใจเถอะที่รักผมไม่ทำอะไรน้องเราหรอกคุณก็รีบไปรีบกลับแล้วกันนะ
อืม
โอ๊ย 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 เจ็บมากเลยค่ะ โอ๊ย
น้องเป็นไรมากไหมเจ็บตรงไหนไหนพี่ดูหน่อยสิ
เจ็บ เจ็บตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ
นี่น้องทำอะไรอ่ะ
ก็พี่ก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าฉันจะทำอะไรอ่ะ พี่ไม่อยากเปลี่ยนรสชาติอะไรใหม่ๆบ้างหรอ กินแต่ของเดิมๆน่าเบื่อจะตายนะพี่
ไม่ได้นะ เธอเป็นน้องสาวของครีมอ่ะถ้าครีมรู้ เธอจะทำยังไง
ก็ ถ้าฉันไม่พูด พี่ไม่พูดแล้วพี่ครีมจะรู้เหรอคะ
อืม อืม
ทำอะไรกัน กันนี่ ทำไมเธอถึงไปป้อนพี่เขยแกแบบนั้นล่ะ
คืออย่างนี้จ้ะที่รัก เมื่อกี้อะมือพี่เปื้อนอ่ะพี่เลยให้กันนี่ป้อนขนมให้พี่อ่ะ
อ๋อ พี่วันนี้พี่อยากกินอะไรอ่ะ พี่สั่งเลยนะ ฉันเหนื่อยมากเลยอ่ะ ฉันขอขึ้นไปพักผ่อนก่อน
ได้จ้ะที่รัก เกือบไปแล้วไหมล่ะ ต่อดีกว่านะ
พี่โอมหายไปไหนอ่ะ
นะ
นี่พี่มาทำอะไรที่ห้องน้องสาวฉัน
คือว่าอ๋อ พี่มากวาดทรายให้น้องเธออะวันนี้น้องออกกำลังกายนานเกินไปจนปวดเมื่อยตามตัว พี่เลยมากวาดทรายให้
ฮะ กัวซา
ใช่จ้ะสมัยพี่เด็กๆอ่ะแม่พี่มากวาดทรายให้พี่ประจำเลยนะมันช่วยคลายกล้ามเนื้อได้ดีอ่ะ
ใช่ค่ะพี่ครีม นี่ถ้าเกิดว่าไม่มีพี่โอ มาช่วยกัวซาให้แล้วก็ คืนเนี้ยกันคงจะปวดขาจนนอนไม่หลับเลยอะค่ะ
รีบกลับห้องไปนอนได้แล้ว
ได้จ้ะ
คิม มานี่หน่อยสิผมมีอะไรจะบอกคุณอ่ะ
มีอะไรเหรอจอน
คิม เมื่อเช้าอ่ะ ผมเห็นแฟนคุณอ่ะ กับน้องสาวคุณกำลังทำเรื่องอย่างว่าอยู่นะ
ก็คิดว่าเรื่องอะไร เรื่องนี้เองเหรอ คือแฟนฉันกับน้องสาวฉันน่ะเขากำลังออกกำลังกายอยู่ ก่อนที่ฉันจะออกจากบ้านน่ะ ฉันก็เห็นเขาสองคนแบบนี้แหละ คิดเหมือนฉันละสิ ตอนแรกฉันก็คิดแบบนี้แหละ
แต่ว่าคิมมันไม่ใช่แบบนั้นนะมันคือ
พอเถอะจอน วันนี้ฉันเหนื่อยมากเลย ฉันขอตัวก่อนนะ พี่โอม กันนี่ วันนี้ฉันจะออกไปข้างนอกนะ ฉันมีนัดกับเพื่อนอ่ะ อาจจะกลับมาดึกๆนะ
ได้จ้ะที่รัก กันนี่ ทีเนี้ยก็ไม่มีใครอยู่ในบ้านแล้วนะ ทางสะดวก ไม่มีใครมาขัดจังหวะเราได้แล้ว วันเนี้ยเดี๋ยวพี่เป็นคนเริ่มเองนะ
แหม พี่ติดใจหนูอะสิ
นะไม่ไหวแล้ว
ไอโอม กูไม่คิดเลยนะ ว่ามึงจะทำแบบนี้กับกูอ่ะ นี่มันน้องสาวกูนะ กันนี่ มึงก็เหมือนกัน รู้ว่าพี่โอมเขาเป็นผัวกูอ่ะ มึงก็ยังจะเล่นด้วย
อ่ะที่รักใจเย็นๆก่อนนะ ฟังผมอธิบายก่อน
มึงหยุดเลย กูรู้ว่ามึงจะพูดอะไรอ่ะมึงก็คงจะพูดว่ามันไม่ใช่อย่างที่เห็นนะ พี่อ่ะกำลังจะกดมือน้อง เพื่อที่จะออกกำลังกาย แบบนี้ใช่ไหมฮะ ถ้าวันเนี้ยกูนัดกับเพื่อนกูจริงอ่ะ พวกมึงสองคนคงมีความสุขแล้วสินะ
ที่รักใจเย็นก่อนนะ พี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ พี่ขอโทษ
พอ ไปขอโทษที่ศาลเถอะ
ครีม
พอเลย หยุดพูด พวกมึงสองคนน่ะ รีบไสหัวจากบ้านกูเลยนะ ก่อนที่กูจะหมดความอดทนน่ะ ออกไป กูบอกให้พวกมึงออกไปไง กูไม่เห็นหน้าพวกมึงสองคน ออกไปเลยออกไป